พันพี่ขอ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เอาแบบ basic มาก่อนแล้วกันว่าเราเอาข้อมูลชีวภาพมาผูกกับเรื่องของ
เห็นด้วยเห็นด้วย อ่า
เราตั้งกติกาเรื่อง 13 หลักไว้เนี่ย
อ่า
โดยใช้กับทุกประเทศ
อ่า
น่าจะ work ที่สุดตอนนี้เพราะว่าการเข้าซ้ำเข้ามาประกอบกิจการ
อ่า ครับ
เข้ามาท่องเที่ยว
ครับ
หรือหลบหนีเข้าเมืองปลอมตัวเป็นใครใครใครมาเนี่ย
อ่า
มันจะตายด้วยระบบชีวภาพแล้วมาบวกกับเรื่องของ
จริงเลย
13 หลัก ข้อมูลเนี่ยไม่ได้เพียงใช้แค่ตำรวจ
อ่า
จริงๆในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยคำว่าคนเนี่ยเขาจะใช้กระทรวงมหาดไทยดูแต่ของเราเนี่ยตำรวจขึ้นกับนายก
ครับ อ่า อ๋อเรา direct ไปนายกเลยโอ้ผมไม่ผมเข้าใจผิดเองอืม
เรา direct นายกแล้วนะครับ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นคนคุมทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของคน
อืม อืม
คนไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเป็นคน แจกจ่าย 13 หลัก พอเลข 13 หลักมันก็จะมี
อ่าถูก
character มันอยู่ว่าตัวเลขนี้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 
ถูกเลย
บ่งบอกถึงอะไร
ถูกเลย
เราก็สามารถจะ generate 13 หลักที่จะบ่งบอกถึงคนต่างชาติได้ สมมุติว่าเลข 1 ตัวหน้านะครับ
อ่า อ่า
เลข 0 เลข 3 เลขคนหัวศูนย์เนี่ยก็คือเป็นคนชายขอบ
ครับ อ่า อ่า
แล้วเรา 13 หลักเนี่ย generate แล้วเนี่ยมันได้เป็นพันๆล้านเลย
โอ้โหใช่จริงเลข 13หลักมันไขว้กันไปไขว้กันมานี่มันเยอะมากนะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราบอกว่าตัวเลขถัดไปเป็นทวีป
ฮะ
ถัดไปเป็นประเทศ
อืม
แล้วถัดไปเป็นจำนวนคนที่เข้ามาของประเทศนั้น
อืม
มันน่าจะไปได้แล้วนะ